สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Pa Nok ซ่าพาซิ่งยู
ข้างหลัง ข้างหลังเป็นจังไดแน่ยูฮูอ่าตรงกลางโอเคบ่
ก็แล้วแต่
คนข้างหน้าคือสวยเท่อ่ะคนขับคนขับ เอ๊ะไม่ต้องมองถนนเลยเด้อ บ่อันนี้ก็แนมน้ำเลยบ่ได้แนมถนนเลยมันห้องส้วมด้วยเด้อแม่นบ่ไปเข้าไปเลยลูกไปดูเค้กดูอะไร อันนี้ล่ะนี่ผลไม้ไม่เอาเหรอลูก มีบราวนี่ด้วยอาร์ตี้แซ่บปะเราปองฮะ
มันก็ส่ำนี้ล่ะ
เป็นอย่างนะแซ่บ
บ่แซ่บบ่แซ่บบ่มันมันมันก็บ่มันมันบ่บ่จี๊ดจ๊าดแบบเข้มข้น
ครอบครัวตัวจี๊ดของเรารักการกินเป็นที่สุด สำหรับร้านนี้กาแฟและเค้กยังไม่ถูกจริตป้านะคะเพื่อนๆ ส่วนเพื่อนๆท่านอื่นอาจจะชอบรสชาติไม่เหมือนกับป้านะคะ
โอ้มีแปลงผักด้วย
แต่สำหรับเพื่อนๆที่ชอบถ่ายรูปไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ วิวสวยๆเพียบเลยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งและกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ Pa Nok ซ่าพาซิ่งยู